สวัสดีไทยแลนด์ วันนี้เรามีเรื่องจะเล่าให้เธอฟัง เราเติบโตมาในประเทศที่งดงาม เรามีภูเขา เรามีต้นไม้ เรามีสายน้ำ เรามีวิถี เรามีวัฒนธรรม มีจารีต ประเพณี เรามีรอยยิ้ม ยิ้มสยาม สวัสดีไทยแลนด์ ดินแดนที่ความเลวร้ายของใครบางคน มักถูกซ่อนไว้ใต้พรม ใต้รอยยิ้ม ใต้การมองเห็น ในมุมที่ใครบางคนไม่เคยคิดจะมอง ใต้การได้ยิน
ที่ชาวบ้านลำบากมากที่สุด
เสียงที่ใครบางคนไม่เคยคิดจะฟัง
และเป็นมาหลายปี อยู่ในสภาพนี้
ทางมันกันดารมากครับ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำทางให้พวกผมหน่อยครับ
ใต้การได้กลิ่นที่ใครบางคนไม่เคยเหม็น และใต้การได้แดก
ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องกับการทุจริตจริง ยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องกับการทุจริตจริง
สวัสดีไทยแลนด์ วันนี้เรามีเรื่องจะเล่าให้เธอฟัง เราเติบโตมาในประเทศที่งดงาม เรามีภูเขา เรามีต้นไม้ เรามีสายน้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยมี คือความรู้สึก ผิด ชอบ ชั่ว ดีของใครบางคน
ทำไมอ่ะ น้ำหน้าอย่างมึงจะทำอะไรกูได้ อีเด็กเมื่อวันซืน
กูจะโกงแล้วมึงจะทำไมอ่ะ
มึงไม่กล้ากับกูหรอก
เหรอ แต่กูว่า กูทนกับพวกมึงมามากพอแล้ว
มึง
จากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนที่ถูกร้องเรียน และผู้ร้องเรียนต่างถูกย้ายออกเป็นการชั่วคราว เพื่อให้กระบวนการสืบสวนเดินหน้าได้อย่างเต็มที่ ขณะที่เรื่องราวการทุจริตอาหารกลางวัน